1 ปีมีครั้งเดียวสำหรับ Balance Trip ต่างประเทศ ที่จะชวนคุณออกไปสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวเหนือมหาสมุทรอันกว้างใหญ่บนเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย Spectrum of the Sea by Royal Caribbean เรือสำราญลำแรกที่ได้รับการอัปเกรดเป็น Quantum Ultra Class ที่จะพาล่องไปบนน่านน้ำสิงคโปร์ มาเลเซีย ปีนัง และภูเก็ต พร้อมกับกิจกรรมสนุกๆภายในเรือ และความบันเทิงอีกมากมายอาทิเช่น SkyPad เครื่องเล่นแทรมโพลีนเสมือนจริง ที่มาพร้อมกับแว่น VR 3 มิติ Flow Rider เซิร์ฟบอร์ดโต้คลื่นจำลองบนดาดฟ้าเรือ ต่อด้วย Ripcord by iFly เครื่องเล่นดิ่งพสุธาจำลอง สนุกสุดเหวี่ยงเหมือนได้บินอยู่บนฟ้า The North Star กระเช้าลอยฟ้าชมวิวได้ถึง 360 องศา ความสูงราวๆ 300 ฟุต หรือ 91 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล และโซน Seaplex ที่มีทั้งรถบัมป์สนามกีฬา ปิงปอง แบดมินตัน ยิงธนู ลานโรลเลอร์เบด หรือแม้กระทั่งโซนตู้เกมอาร์เคดก็มี และยังมีสระว่ายน้ำพร้อมกับกิจกรรมต่างๆ อีกหลายโซน บนเรือยังมีโซน Royal Esplanade ถนนสายช้อปปิ้งที่มีมากถึง 2 ชั้น มีสินค้าปลอดภาษี และสินค้าแบรนด์เนมที่มีให้เลือกหลากหลาย นอกจากนี้ยังมีร้านอาหาร 17 แห่ง โดยร้านส่วนใหญ่แทบไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ทานได้จุใจจุกท้อง ภายในมีทั้งห้องอาหารหลัก และห้องอาหารพิเศษ รวมถึงห้อง 270 ผนังเป็นกระจกสูงใสโปร่ง ภายในโซนนี้เต็มไปด้วยบาร์ เล้า และคาเฟ่ เป็นจุดที่บรรยากาศที่ดีที่สุดพร้อมกับวิวทิวทัศน์พาโนรามาที่สวยจับใจ ในยามค่ำคืนมีโชว์สนุกสนานมากมาย ทั้งตื่นเต้นและหวาดเสียว รวมถึงละครเวทีที่ให้แขกผู้เข้าพักได้มีความสุข เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ต่อด้วย Bionic Bar หุ่นยนต์บาร์เทนเดอร์ที่คอยชงเครื่องดื่มให้เราได้ดื่มกันทั้งวันทั้งคืน ทริปเดียวเที่ยวคุ้มเต็มอิ่มกับอาหารที่มีบริการครบทุกมื้อ เครื่องเล่นมากมาย เหมาะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ กิจกรรมผ่อนคลายในสระว่ายน้ำและบริการนวดที่สปา รวมถึงการแสดงต่างๆ ยังไม่พอ One Day Trip ที่ Garden by the Bay เป็นอุทยานธรรมชาติขนาดใหญ่ของประเทศสิงคโปร์ ภายในอุทยานยังมีโดมดอกไม้ เป็นเรือนกระจกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่พลาดไม่ได้พร้อมถ่ายรูปคู่แลนด์มาร์คเมอร์ไลออน สิงโตพ่นน้ำที่โด่งดังในสิงคโปร์ พร้อมทำคุณสมบัติตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 30 เมษายน พศ 2566 แลกแต้ม 1,000 คะแนน สมัคร 80 คน รีแพลตินัม 4 เดือน หรือเปลี่ยนตำแหน่งเป็น Ruby ขึ้นไป จำกัดแค่ 50 ที่นั่งเท่านั้น ใครผ่านก่อนมีสิทธิ์ก่อน